อำเภอศรีเมืองใหม่เข้มป้องกันโควิด ออกตรวจเยี่ยมบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดระยอง หนังสือพิมพ์อบต.ก้าวหน้าวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ เวลา 10 นาฬิกา นายสรชัยคล่องยศนายอำเภอศรีเมืองใหม่ พร้อมกับปลัดอำเภอ ผู้ซอยสาธารณสุขอำเภอศรีเมืองใหม่ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสาธารณสุขตำบล และกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ออกตรวจเยี่ยมบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดระยอง ในระหว่างวันที่ 8 ฮอดวันที่ 11 กรกฎาคม 2563 โดยให้การกักกันตนเองจำนวน 14 มื้อเพื่อเฝ้าระวังติดตามอาการ ซึ่งได้เน้นย้ำแนวทางการปฏิบัติตน ให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่บ้านขัวแค้นหมู่ที่ 9 ตำบลคำไหล บ้านห้วยหมาก หมู่ที่ 8 ตำบลคำไหล และพื้นที่เขตเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่ ชาญภูเบศทิตสารรายงาน จุฑาพงษ์ณอุบลบรรณาธิการข่าว ภาพข่าวอำเภอศรีเมืองใหม่